นะครับ เลเวลที่สองนี่คือมันจะเป็น auto ไปแล้วนะครับ
ครับผม
โปรแกรมก็ขึ้นอยู่กับว่าทางอาอาจารย์ training จะสอนนะครับ จะพาเขียนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ คือเขาให้คุณทำตามโจทย์ให้ได้นะครับ คุณจะเขียนยังไงก็ได้นะครับ นี่คือโปรแกรมที่ผมเขียนไว้นะครับ อ่า มันอาจจะเยอะ อันนี้ก็คือมันก็ครอบคลุมนะครับครอบคลุมตามที่นี้
ครับผม
ทีนี้มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ พี บี สอง ถ้ากดมันก็ต้องหยุดเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เพราะอันนี้คือ start อันนี้คือ stop นะครับ อ่าเนี่ย
อ่ะ
หยุดนะครับ
หยุด
อ่า หยุดนะครับ พี แอล สอง ไม่โชว์นะเพราะว่า
ครับ
parade ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง standby นะครับ ถึงคุณจะกดยังไงก็ไม่ได้
ก็ไม่ติด
ใช่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนที่สอง ทีนี้ที่สองก็คือเขาอยากให้เอาสองตัวนี้เข้าไปเป็นมีเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ
อืม
ก็คือ thumb switch กับ seven segment นะครับ
ผม
โปรแกรมที่ผมเขียนไว้นะครับ ถ้าผมกดอ่า thumb switch เลขหนึ่งนะครับ อ่าเนี้ย อ่า ดี พีหนึ่ง
ดีพี หนึ่ง
อ่าจะโชว์นะครับ ดี พี หนึ่ง นี้คือจะเป็นของ thumb switch อย่างเดียวนะครับ ดี พี หนึ่ง ก็จะโชว์ ผมเขียนบอกว่าถ้าผมกดหนึ่งนะครับ มัน อ่าตัวพาเลทก็จะทำงาน แล้วก็จะนับขึ้นไปทีละหนึ่งจนถึงเก้า พอถึงศูนย์ปุ๊บ ก็จะหยุดนะครับ
ครับ
อ่าลองดูนะครับ อันนี้คือมันมันมันต้องนับก่อนในโปรแกรมที่ผมเขียนไว้นะครับ มันต้องนับก่อน อ่าดูว่านับไหมเปิ้งอ่านับหนึ่งนะครับ นี่คือรอบที่หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็มันก็จะนับไปอีก โปรแกรมเป็นโปรแกรมตัวเดียวกันที่เขียนไว้ครั้งแรกนะครับ ที่เราไม่ได้เอา thumb switch เข้าไปร่วมนะครับ
อืม
ห่วงไฟนี่เหมือนกันนะครับ หนึ่งรอบนะครับ ไม่ได้เป็นถึงนะครับ นับหนึ่งวัฏจักรมันถึงจะนับขึ้นนะครับ พอนับถึงเก้า มันก็จะถอยหลังไปปุ๊บก็ถึงศูนย์ก็หยุด
ครับ
นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะใช้เวลา น่าจะรอบละหนึ่งนาที
นานมาก
ใช่ครับ นะ ทีนี้ ถ้าเราจะให้ถึงเก้าไหม ตอนนี้นับขึ้นนะครับแต่ผมอยากให้นับลง
ครับผม
ผมทำไง แค่ผมกดทำสวิตช์นะครับ ให้มันอยู่เลขสอง
ครับ
คือโหมดที่สอง คือมันจะนับลง อยู่ตรงเลขเลขตัวนี้จะอยู่ฐานไหนก็แล้วแต่ หลักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าผมกดทำสวิตช์ตัวนี้ ให้เป็นเลขสองปุ๊บ มันจะนับลง อ่าดูนะครับ เนี่ยเป็นเลขสองนะครับ
ครับผม
เป็นเลขสองนะครับ นับลง
นับลง
ใช่ ทุกอย่างจะเหมือนเดิม มันก็จะจับ ห้า วิทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ Operate พวกอ่า พี แอล หนึ่ง พี แอล สอง พี แอล สาม เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมด ทีนี้ผมอยากให้นับลงแล้ว ผมไม่อยากให้นับขึ้นนะครับ อันนี้คือขอบอกไว้ก่อนว่าขึ้นอยู่กับอาจารย์ training แต่ละคนนะครับ ว่าเขาตั้ง choice ขึ้นมายังไงนะครับ
ครับ
ตัวเขาบอกว่าให้นับหนึ่งถึงเก้าแล้วก็หยุดไม่ต้องทำอะไรต่อก็จบ แต่บางท่านอาจจะเสริมเข้าไปว่าผมอยากให้นับถอยหลัง โดยให้นับหนึ่งถึงเก้าก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็อยากให้มันนับขึ้น ผมก็มานับหนึ่งตัวนี้สองนะ ผมอยากให้นับขึ้นนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของแต่ละอาจารย์ training ที่ให้ไปนะครับ ทีนี้ในตอนที่เรารอนะครับ รออันนี้ว่าโปรแกรมก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะผ่านเลเวลหนึ่งมาแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าทำไมนะครับทำไมเราถึงเลือกใช้ PLC รุ่นนี้นะครับ ก็เป็น อ่า PLC ของ Mitsu นะครับ Mitsubishi นะครับอ่า
ครับผมมิซูครับ
type ก็คือจะเป็น type box นะครับเขาเรียกแบบนี้ PLC type box นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สามจี
สามจีครับสี่สิบ
นะครับ สี่สิบเอ็ม อาร์ นะครับ
เอ็มอาร์
อ่าทำไมเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับ เป็นตัวที่ top ตัวหนึ่งอยู่กึ่งกึ่งกลางนะครับ ความสามารถมีหลากหลาย อย่างแรกก็คือว่าสามารถลิงก์ได้ทั้งสองทางนะครับ
ครับ
อ่า ลิงก์ได้ตั้งแต่ ยู เอส บี นี่เขาเรียกว่า ยู เอส บี นะครับ กดก่อน